สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับ ทีมงานคนมักม่วนครับ มื้อนี้ลูกชายจะอัดบั้งไฟครับกับ อาจารย์เตงครับอาจารย์เตงเพิ่นประสบความสำเร็จแล้วครับ อัดหัวเท่าไหร่ครับอาจารย์เตง
6,000ครับ
อัดหัว6,000ลำตัว
5,000
5,000ครับนะครับลูกชายจ่ออยู่นะครับ
หมดแล้ว
ไหนพ่อดูดิ
หมดแล้ว
ไอ้เอาเป็นรูยอดเลย
เอามือใส่เลยเหรอ พ่อทำไมมันต้องมีน้ำด้วย
อัดไส้แล้วครับอัดไส้แล้วครับ ไอ้เหี้ยจะซิ่ง ครับอัดไส้แล้วครับนี่
มาบ่ได้เดี๋ยวลุงพ่อว่าน้อยไปตักไปให้จะรับไป ตักแล้วไม่เฮ็ดหรอก เอาต้นหนังลงมานี่แล้วกันต้นยา ต้นยานี่นะ
เดี๋ยวรอชมตอนอัดครับผม ใส่แล้วครับสันแรกสิได้ใส่แล้วครับ ครั้งแรกครับของลุงไส้ครับอาจารย์เต้งครับเป็นผู้คุ้มครับ นี่มืออาจารย์เต้ง บีบไว้ได้นี่ ตัดนี่ป่ะนี่
ใส่มันอยู่ในนี้
นี่ หัวอะไรกับหัว เอาใส่สันแรกเลย นี่ก็ต้องนั่งอันนี้เอาสันออก
แล้ว
ใช่ เอา อย่าเตะไปข้อบีบมือนะ
มันตรงเลย ตรงนี้นะก็เอานี่ใส่แง่ลงไปเลย
ได้ป่ะล่ะได้ไป เรา ใส่ได้ไหมเนี่ยกัดได้ไหม
ได้อยู่เดี๋ยว
ไม่ใส่ก่อน ไม่ดูน้องเวลาน้องทำ วัวพิษไปบ้านอะไรนี่ก่อน สากน้อยนี่ไง นี่
อันใดครับ อยู่นี่นี่นะลูก
เออ
ไม่ถึงอ่ะ
ที่ก้อนใหม่ นี่เฮียนี่อาจารย์ที่ผมมา ร่างของโคกดีไว้นี่ว่าเป็น ถูกไหม
ไม่รู้อ่ะ
คืออยู่บ่แล้วงานนะครับนี่ไม่ได้อัดเยอะเลย ใส่น้องให้ได้กันนะเต็ง ก้อนใหญ่เมื่อกี้อันยาวเมื่อกี้ อันยาวไหมเต็งอันยาวเมื่อกี้ไหม อันยาวใส่เข้าไป เอออัดลงมาเลยอัดลงมาเลยเนี่ย อัดเลยอัดลงมา ครับมาครับ เฮ้ยเดี๋ยวแม่แรงมันจะหลุด ดูแม่แรงด้วยสิ ไม่เห็นยังไงก็ต้องดูด้วยสิ ไม่ใช่ไปดึงอย่างเดียวนะไม่ใช่นะเราต้องดูแม่แรงด้วยว่าแม่แรง มันโยกแรงหรือเปล่าเอาอัด ปิดแล้วค่อยโยกลงมาเออ นั่นแหละ โอเค สายแรกครับ 6,000 ครับสายแรก 6,000 ครับ
ลำตัวหา
เอาไป ใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ก็เอาใหม่ นี่อันเล็กๆนี่ใช่
ไหน
อันนี้ขึ้นไปอีกนิดนึง3 แผ่น อีกแผ่นก็แทกเข้าไป
ดู
โอเคย่อยถึง 5,000 นะ
เอ๊ะนิ้ว
ถึงไหมเอามือออกดิ อีก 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 จำเลยน้องจำเลย เออโอเคไหม โอเคจับไว้ รวมพลังครับรวมพลังครับสองคนครับอาจารย์เต้งครับอาจารย์กัดครับ จากไหนแล้วครับ
จากสองครับ
จากสองแล้วครับ ออกมาสวยไหมนะอันนั้นใส่เลยคนเดียวพอดี เป๊ะ หมุนนั่นก่อนสิ สาดได้แล้วครับอาจารย์เต้ง สาดได้ครับอาจารย์ครับ จากสามแล้วสองพลังร่วมกันได้เนี่ยอาจารย์ว่า
เรื่องตัวนี้
เดี๋ยวดิ พร้อมจุดดิพร้อมจุดดิของอาจารย์เต้งก็พร้อมดิเนี่ย มือแรงไงแล้วมืออื่นเดินทางไปมุกอาหารมืออื่น เอาใส่เร็วใส่ไปมืออาจารย์เต้ง ทำมาช่วงมันถ่ายช่วงมือนี่ ออกเลยแหละออกห่างมาเลยแหละออกหัวมาเลยแหละ หัวยอด
สอดแตกแตกออกเลยเหรอแตกแบบแตก
สาวก็ไทยแล้วครับ เราช่วงของอาจารย์ออกัสครับ
ยันผมเยอะ
ตัวไปซื้อมาอีกพี่ไปซื้อให้เงินมาหา60 บาทไปซื้อให้
เดี๋ยว
มือ
ของผู้ใดนี่
เอาโอกาสเอาสากยาวขึ้นเลยลูกสากยาวไหมสากยาว
ยังเป็นสิ
ไฟเพี้ยว อันเมื่อกี้อะยาวๆเออใช่
ผมมาลง
ใช่ นั่นแหละ
ยาวมาเดี๋ยวผมไป
เอาขึ้นไปอีกนิดนึง ให้เข้าไป
จากเส้น
เอาขึ้นเอาขึ้นไม่เอาอัน อะไรไหม อันเป็นยักษ์ไหมเต็ง อันนี้ยักษ์ไหมตั้งแต่ไหม
ได้แล้วก็
ไม่มันจะเบี้ยวมันจะเบี้ยว นี่จะขจัดเลย อย่าลองมาข้างล่าง เออไว้ข้างบน อัดเลย เอออัดเลย
ผมยังเต้งเขาว่า
แล้วบ่มันนี่ทาง เนี่ย คือเพื่อความเขาวุ่นน่ะ เร็วกัด หอหน้าเนี่ยเดียดอ่ะ หืม เดี๋ยวก็ได้ สัตว์แรกผ่านไปครับ เบิ่งอาจารย์ปอครับมาควงไฟครับกับอาจารย์ดีครับมัดหางครับ แต่เพื่อนอาจารย์ดีมัดมันอยู่เรื่องหางอะนะ หลุดเด้อหลุดเด้อพอ
ดึงเอานะ
นี่ครับบางหนึ่งครับสองบางครับ บางหนึ่งก็ไม่อะไรค่าหู้
ผ่าค่าครับ
ผ่าค่าหู้
บางหนึ่งก็บอกขางครับ
บางหนึ่งก็จอข้าง
ผสมส่วนครับ
อาจารย์ติ้งไปก้อนหมูก็ไปเถอะเดี๋ยวแรก จอลงพื้นจออันตัว มาแล้วเด้อมาแล้ว
จะไว้ล่ะ
ครับอาจารย์ปอนจะควงไฟครับ จากเส้นครับอาจารย์ปอ
40ครับ
40สูตรไหมครับนี่สูตรเอาขี้มจับครับ บ่มีเหมือนสวรรค์ครับ สวรรค์พังครับ มือหนึ่งกับข้องกันหู้ลางกันตัว เออ
เป๊ะ
ข้าวเดียวขนาดนั้น สไหนแล้ว
เป๊ะเลยพ่อ
วัดด้วยนะวัดด้วยนะ
เนี่ย
ได้ยินไหมปุ้ย เรียกพี่สาวเหรอ นี่ครับ เกย์กินนี่สิครับเกย์ ถึง5,000เลยนะ
5,000เลยแล้ว
อีกดิ
เย็บ
อีก พอ โอเค 5,000รอชมตอนคอครับผม ใส่ปูนแล้วใช่ไหมนี่
ครับผม
ใส่ปูนแล้วครับ อัดเทียนแล้วครับ รอชมบันไดคอแล้วครับผม เบาๆเบาๆเออ
มันทำไมออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่เลย
อะไร
เหมือนเดิม5,000เหมือนเดิม หมุนตรงๆหน่อยสิ เออ
หมุนตรงขาว
มันไม่โดนลายมันก็เข้าไม่ได้5,000นะดากตูดก็5,000นะ เร็วๆอย่าปล่อยไว้
เย็บ เย็บ พ่อ
อ๋อ อาเทียนครับผม
แล้วครับ เอ้าดึงออกเลยสิ
แล้วครับ นั่นๆให้เขาใส่
อ๋อนะครับ
ได้แล้วครับนี่มันจะคลอดแล้วครับนี่ ไปนี่ออกลูก สวยไหมนะ
ทีนี้นะครับสอง
อย่าบังเอาตูดมาบังกล้องสิ เอาเห็นตูดดิ ลูกชายอัดบังแล้วครับ ร่องพยักร่องพยักหู บ่ร่องบ่ดูครับเพิ่นว่า เทเอาเทเทเอา เทเองเลย เปิดฝาขึ้น
นี่เอาความต่างกัน
เปิดฝาขึ้นนั้น เทลงเร็ว
เท
รอชมนี่นี่ ท่านผู้ชมรอชมอยู่
ก่อนไหมความต่อน้ำ ความต่อน้ำ
ค้อนตอกทรายถึงไม่ออกมันไม่ออกนะทราย โอ้ดำหมดเลย
มาตัวมาจับไป
ข้อด่ามันเลยข้อขางมันด้วย หมุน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 
ออกง่ายตรง
ออกยากเลยว่าหัวงามมือแตกกูกลัว เคาะลงมาแบบป้อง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 เออ
มองว่า นี่คุณ
เออเอา นั่นโอ้อ้วนตูดว่ะ
โอ้ยไม่ด่ากว่าเงิน
อ้วนตูดมันกัดเลย
แต่ละ
โอ้โห สวยอยู่นะเนี่ย
ทำไมไงด่าเลยโอ้
สวยอยู่นะเนี่ย โอ้ยหัวก็ได้นะเนี่ย โอ้นี่ครับของไส้ครับเอาจับไว้ ไปถ่ายรูปดิ ไอ้ติ้งเข้ามา หันหน้ามา
เอาไปอาจารย์
เอานอนลายอย่างนี้สิเออ
มันดัก
ใหญ่ตูดครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากด้วยอาจารย์เอง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
คลิปนี้เอาไว้ท่านมีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ โอ้ถ้าไม่นั้นนี่สวยเลยนะเนี่ย มันตูดนิดๆว่ะ หัวได้นี่เอาไปล้างไป
ล้างน้ำ
ล้างน้ำออก